สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้นะคะ เรามาฟังเรื่องราว การวางแผนของแม่อุ้มเกี่ยวกับอนาคตของพี่ยูกันค่ะ ว่าแม่อุ้มมีทิศทางยังไงนะคะ แถมงานนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าความคิดไม่ลงรอยกันกับพ่อตุ้มค่ะ แต่ว่าใครจะอยู่ทีมไหนระหว่างแม่อุ้มกับพ่อตุ้ม เราไปรับฟังแล้วก็เชียร์ลุ้นพร้อมๆกันค่ะ รับรองค่ะว่าเป็น ความคิดที่น่ารักแล้วก็สนุกสนานของครอบครัววยพัฒน์อย่างมากเลยค่ะ
ความทุกข์มันก็มีแก่ทั้งคู่แต่ทะเลาะกันตอนนี้เขาก็มีความสุข happy ทั้งคู่เขาคุยกันรู้เรื่องเขารักกันดีเขาก็แบบนู่นนี่นั่นกัน เป็นกัน baby ที่ลุงที่รักอะไรของเขาไปความรักอะเนาะ มันมีมันก็สวยงามมันมาไวไหมมันอาจจะมาไวสำหรับยูกิ สำหรับพี่ๆอาจจะไม่ไวเพราะว่าพี่ๆก็ อายุอานามเขาก็ล่วงเลยมา <laughs> เขาก็เป็นวัยที่เหมาะจะแต่งงานได้ซ้ำนะพี่ๆจะ30แล้วนะปีหน้า แต่ลูกเราเพิ่งจะ18 19 20ก็เป็นวัยที่ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันผู้หญิงเราถือว่าผู้หญิงโตเร็วผู้ชายเขาโตช้าเขาก็เลยดูไม่แก่มาก เพราะว่าผู้ชายอ่ะจะเป็นหนุ่มก็ต่อเมื่อ16 17ผู้หญิงเราเป็นสาวตั้งแต่12 13แล้ว เริ่มเป็นสาว เดี๋ยวนี้เด็กเป็นสาวเร็ว สมัยก่อนแม่ข่อยแต่งงานอายุ17ปี แม่ผมแต่งงานอายุ17ปี เป็นสาวกับแต่งงานโลด พออายุ21แม่อายุ17แบบมันแต่งงานกันได้กัน21 22พี่แต่ง22หนู24 23ไม่ได้แต่ง วิวาเหาะ ไม่เหาะหรอกท้อง24 25ไม่ดีนะคะ <laughs> พี่แต่ง19ป่ะ ไล่เลียกับน้องยูป่ะ ซ้ำนี่ป่ะพี่แต้ม รักเอเตยหอมแบบนี้ป่ะ หนู18นะหนูนุ่มไอ้ น้องยู18กว่า18ครึ่ง ไปทาง19แล้ว แต่ยังไม่แต่งหรอกค่ะให้รักกันอย่างนี้ไปก่อนให้ดูใจกันก่อน เป็นแฟนกันแบบนี้ไปสักครู่ให้มันสุกงอมให้มันเก็บเงินเก็บทองกันก่อน แม่กำลังว่างรากฐานอายุพี่สาวแต่ง18 มีแฟนคนแรกคนเดียวได้แต่งบ้านเลิศ ประสบความสำเร็จค่ะ ของเรานะ ไม่ประสบความสำเร็จเลย ก็เป็นคนที่ปากไม่ดีด้วยแล้วก็ไม่ทนผู้ชายด้วย แต่น้องยูเขาก็น่าจะทนอยู่นะถึงเขาจะ อย่างเงี้ยแต่เขาทนนะอดทนคือเขารักมาก เขารักมากเลยเขาถึงไม่เลิก พูดว่าเลิกแต่เขาก็ไม่เลิก ฮักหลาย ดูออกเลยว่ารักกันมากนั่นแหละก็รักกันทั้งคู่นั่นแหละ ก็แล้วจะทะเลาะกันทำไมใช่ไหม ถ้าไม่รักกันไม่กลับมาหากันนะเด็กขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าไม่ด้วยนะคะ พี่ความอดทนสูงแม่นบ้าพี่แดง หนูพี่แหมพี่พงษ์ก็ดีไง ถ้าของหนูอะท้องอยู่แม่ง คำดูไม่มีหางมันฟาดเรียบละ ทนไม่ได้พี่เต๋อ เราท้องอยู่ไม่ได้รับการดูแลด้วย ไม่ได้รับการดูแลเลยแม้แต่นิดเดียว จริง ดูใจกันไปก่อนค่ะก็ไม่นานมากหรอก พร้อมก็ให้ถ้าพร้อมจริงให้แต่งเลยนะ <laughs> ดูเดี๋ยวเขาทำงานก่อนให้เขาทำงานให้ลูกเราโตก่อนของเขาโตแล้วแต่ลูกเรายังไม่โตให้เขาทำงานก่อน แต่ครอบครัวพี่พงษ์ดีมากรักพี่มาก เหมือนครอบครัวหนูไหมพี่แต้มหนูก็รักลูกนะรักลูกก็รักลูกเขยด้วย เอาจริงทำไมไม่อุ้มดูเอ็นดูพี่เอ็นดูทุกคนค่ะลูกเขยทุกคนลูกสะใภ้ลูกถ้ามีลูกสะใภ้ก็จะเอ็นดูลูกสะใภ้ นี่มันดันมีลูกเขยก็ต้องเอ็นดูลูกเขยสิคะ รักทุกคน ที่ลูกเรารักเราก็เอ็นดูเหมือนลูกมันเหมือนลูกเราจริงๆเขาก็น่ารักทั้งคู่อะ แม่อุ้มกับพ่อตุ้ม ไม่ใช่มอง รักลูกจน เฮ้ยลูกฉันถูกเสมอนะในกรณีเมื่อกี้ที่มันเกิดขึ้นนะแม่อุ้มก็มองอยู่ว่า มันมีทั้งถูกและผิด ถึงจะเย็นๆรอดูอยู่ว่ามันเป็นยังไงสถานการณ์ถ้ามันจะไม่รอดแม่อุ้มก็จัดการให้ จริงค่ะ เหมือนพี่เลย เราต้องรอดูสถานการณ์ด้วยเราเป็นแม่แม่อุ้มพูดอย่างนี้ก็จริงนะทุกคนดูในหน้าไลฟ์อาจจะมองพูดไม่น่าอยู่หรอกแม่อุ้มพูดจาผงผางพูดแรงพูดจากระโชกฮะแต่เวลาอยู่กับครอบครัวเป็นอีกโมเมนต์หนึ่ง ลูกเขย ถึงจะพูดไม่เพราะหรอกแต่ว่าเราก็ บางครั้งการพูดเพราะมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะเป็นคนดีเสมอไปแต่ก็คนพูดเพราะเป็นคนดีก็ถมเถจริง คนพูดผงผางก็เป็นคนเลวถมเถก็มี ถมถือไปแต่ยอมรับว่าตัวเองไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร ใครอยู่ด้วยแล้วอยู่ยากนี่คือยากเพราะไม่เป็นคนสบายๆกับลูกกับเต้าเพราะตุ้มเหมือนกัน แล้วแต่พุทธเสียอย่าง รถล่าอย่างพุทธเสียไปใส่ ว่าจะหามาไว้ถ้าบริการลูกใคร แม่อุ้มมีลูกจากคนจะมีสองคนค่ะ มีพี่ใบหม่อนแล้วก็มีน้องยูกิของแม่อุ้มนะของพ่อตุ้มมี ลูกติดกับภรรยาเก่ามีสองคนเหมือนกัน ผู้หญิงกับผู้ชายโตแล้วก็อยู่กับแม่เขา ส่วนของแม่อุ้มมีสองคนคือผู้หญิงล้วนพี่ใบหม่อนกับน้องยูกิ นะคะ แต่สิได้แต่ลูกเขยคันยุกีได้ก็คือได้ก่อนเอื่อย ผู้เอื่อยบ่ได้ ก็อาจจะทำงานไปอาจจะมันเจอเนื้อคู่ หาลูกเขยอยู่เด้อรับสมัครอยู่เด้อ ไปหาสลอเสลียน้ำเขาเอาเขาเรียนจบไปเฮ็ดงานแล้ว24พี่ใบหมอน24 25ย่างแล้วจะเป็นจะเพศแล้ว ก็สมควรจะมีแฟนแล้วนะ น้องอยู่ย่าง19 20มันสิบริแตงซะบ่พี่น้อง เคยเป็นสุกง่อมสุกง่อมแท้ คันเขาอยู่กันรอดคันเขาอยู่รอดกอดกันมัน พากันสร้างเนี่ยสร้างตัวไปบางคนเขาก็คบกัน17 18ปีเพิ่งแต่งก็มี บางคน5ปี8ปี3ปี แต่ให้มันพอปีก่อนพี่น้องเดือนหนึ่งบ่ประกาศเลิกเดือนหนึ่งประกาศรักอยู่นี่บ่ไหวแล้วรอก่อนรอก่อนเด้อสำหรับผู้ใดรอรุ่น ความรักของเด็กๆมันก็อาจจะชูดกันแรงช่วงนี้กำลังเรียนรู้กันอยู่เขาเรียนรู้กันอยู่นะคะ เขาก็จะมีมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งของเขานั่นแหละ ก็คิดถึงกันนั่นแหละเขาก็โทรตลอด คนน้องเดือนนี้งานไม่เยอะนะคะ รอดูเดือนหน้า น้องใบหม่อนรุ่นเดียวกับลูกชายเลยค่ะ เกิดสี่หา 2545แก่กว่ากัน4ปี5ปี จิ้มมาได้เลยค่ะจิ้มได้เลยผู้ใดสนใจตะกร้าไหนก็จิ้มได้เลย พี่คบกับพี่พงษ์9 เดือนแต่งเลย แรงเนาะของข่อย6 เดือน 6 เดือนอยู่6 เดือนอยู่เห็นมา <laughs> ขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าเลยนะคะยืนยันตะกร้าให้ด้วยนะคะ ตะกร้าที่ปักหมุดคือตะกร้ากาแฟ2 กระสอบ ยังเป็นโปร290อยู่ ตะกร้าที่2คือตะกร้ามาร์คทองคำซึ่งนำเสนอ สินค้าตัวใหม่ก็คือมาร์ค ทองคำนะคะ ของ มาร์คทองคำอุ้มรัก ลูกพี่ไง10 ปีแต่ง มันก็มีหลายแบบนะพี่เนาะ เป็นไปได้ อุ้มรัก River Radiant Brightening Glow Mask นะชื่อเต็มของเขานะคะมาร์คที่นาสะขาวกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้รูขุมขนกระชับตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ริ้วรอยจางลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ใช้ต่อเนื่องจะจางลงจางลงยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้านุ่มด้วยนะคะ ตะกร้าที่3คือตะกร้า สบู่ก็ยังเป็นโปรอยู่290คือ3ก้อน จิ้มมาได้เลยนะคะ ตะกร้าที่4คือตะกร้า2กระสอบ290ตะกร้าที่5คือตะกร้า1กระสอบ เอาตะกร้า10กระสอบเข้าไปใส่ 200เอาตะกร้า10กระสอบหายเหรอ
เจ้าบ่ได้เพิ่มไปเยอะ
เหรอเอาซ้ำนี่ละสนะ10กระสอบไปจิ้มมืออื่น เพราะสั่งกับแปลหนาโชคเขียด เขาปิดเราอีดีตี
อันไหน
อันนั้นนะ
ปิดแล้วย่างไปเบิ่งอยู่กินกับเด็กหน่อยผู้หญิงไปนะ
สวัสดีพี่เทย่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ ลูกอาบนะ ลูกย่างไปพร้อมเจ้าบ่มากินอ่ะ
ไหน
ยุกิ
บ่ได้ล่ะ
ไปก่อนเจ้าเด้อเนาะ ไปออกกำลังกายมาให้คุณลุนเนี่ย เหมือนมันขาวขึ้นเนาะยูกิ มันไม่ได้เป็น7 ตุลาน้องมาเซ็นทรัลนครสวรรค์ค่ะแม่อุ้มไปเจอกันค่ะพี่พยาวไปเจอกันนะคะ เซ็นทรัลนครสวรรค์ใช่ไหมคะ พี่อุ้มอาจจะไม่ได้เดินทางด้วยอาจจะไป พ่อกับพี่เฟิร์สพาไปนะคะอุ้มมีหลานน้อย การเดินทางจะลำบาก อาจจะไปไหนมาไหนลำบาก ยกเว้นจากงาน special สิไปได้เรียนอยู่แต่ในกรุงเทพบ่เคยไม่ได้ไปน้ำบานน้ำเมี่ยงเขาละบัน ลูกมีหลานน้อยไอ้สัง อันที่จริงถ้าไปก็ไปได้หลานยังไม่แข็งค่ะยังไม่แข็งแรง หลานน้อยหอยสังครับ ให้ป้าตุ้มเป็นคนไลฟ์ให้ดูเด้อ เบมก็จะนั่ง ขายกาแฟไป แต่ถ้าไปก็ต้อง save หลานดีๆมื้นตาไปเฮ้ย7 ตุลาเถอะมื้อละเนี่ย
บ่เบิ่นแล้ว
ฮะ
มันงางแล้ว
โอ้ยไปเที่ยวได้แล้วสันเที่ยวนครสวรรค์นะพาไปเที่ยวดีกว่าไปได้
บ่ซื้ออันนั้นแข็งๆก็ได้โฟมแข็งๆ
พ่อกับ แมน ไปได้ไปเที่ยวได้หมด เอ้ยเขาคบกันโดนๆกันพี่น้องอยู่ใน part ของศิลปินคนหนึ่งอะเฮ็ดงานอยู่ พี่ๆกันยังนั่งนำทีมกับพี่ลำไยอยู่ให้เขาเก็บเงินเก็บทองก่อนให้เขาเก็บเงินมาแต่งก่อนพี่น้องเอ้ยคันเขาอยู่ได้ไปเป็นน่ะได้แต่งเท่ละ บ่ทะเลาะบ่แว้งกันอยู่กันขาดซีเมนต์คู่มันกะ เป็นคู่กันซะละให้เก็บเงินเก็บทองมาแต่งกันบ่เอาหลายดอก พ่อได้สมหน้าสมตาขอบคุณค่ะจิ้มมาจิ้มมาค่ะขอบคุณยืนยันตะกร้าด้วยนะคะ พ่อได้ ซื้อแหวนเพชรให้ผู้สาวนี่แม่เนาะ ซ้ำนั่นล่ะเบาหยังหลายดอก เพราะยายตุ่มแล้วก็บ่อยากได้หยังแล้วเดี๋ยวนี้สมัยตะกี้เราคือเว้าเรื่องร้อยล้านแม่นบ่ แล้วบ่เว้าแล้วเดี๋ยวนี้ ว่าแต่ลูกมักกันฮักกัน ให้เขาเก็บเงินซื้อแหวนแต่งงานก่อนพี่น้องจำนั่นล่ะบ่ว่าค่าสินสอดดอก
มันก็เว้าดอกเรื่องร้อยล้านร้อยเรื่องอีหยังบ่มีในหัวจักเทื่อดอก
สมัยตะกี้สมัยพูนสมัย
มีแต่ร้อย
นั้นเราบอกพอเรามาให้ซื้อมันเป็นความจริงแล้วก็เลยบอกไป
เออมีแต่สมัยนี้120 ล้านเลย
บ่หลายดอกจาก10 ล้านกับพ่ออา
โอ้ย20,000 30,000ก็พอแล้ว
เอาไม่ข่อยเห็นมากระดาษไม่แต่ข่อยได้ซื้อให้สิแต่งลูกเขยอยู่แล้วนะนี่
เออ
มิแต่พญายตุ่มได้ซื้อให้แล้วนี่
ข่อยเบิดไป200,000 300,000แล้ว
เจ้าแต่งเอาเขาสันบ่
โอ้ยก็สิเปลี่ยนไปซั่นตั่วเนาะ
มิแต่พญายตุ่มได้แต่งเอาลูกเขยอยู่แล้วนี่
เออ
หมดหลายแล้ว
จักหน่อยก็ จำให้จำหน้ามาให้ซั่นแหล้ว
เขาสิไปหุบสวนทุเรียนเจ้าอยู่
อืม
บักนี่มันอยากกินทุเรียนมันเอาแต่เรื่องสวนทุเรียน ไปปลูกไว้มันอีก ซื้ออีกทั้งน้ำส้มพุ่น ฝากอุดรไปทั้งพุ่น
จะไปซื้อทั้งน้ำส้มหมดล่ะ
เออไปเอาทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมาปลูกไว้ลูกเขยเด้อไป
แม่น เอาสิ
หามันไปเฝ้าสวนอยู่น้ำทั้งน้ำสมทั้งบ้านผือ
เพิ่นเฮือนใหม่แล้วโครงการไปฮอดสงกรานต์ ที่ดินทั้งวันผือหนึ่งแปลงจบ
สิซื้อสวนบักงอสวนบักทุเรียนให้ลูกเขยเหรอพี่น้อง
บ่ต้องซื้อสวนซื้อดินเปล่าเอาไปปลูกเอา
ให้เขาที่ไปปลูก
ไปนี่แล้ว
หวานมันพ่อเฒ่าดีเด่นล่ะพี่น้อง
แล้วก็สิไปปลูกไว้ให้แล้ว
เออ
จบ
เอาสวนบักงอสวนบักทุเรียนไปแต่งเขาอีกบ่เจ้า
เออ
แม่งบัดนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกพี่เอ้ยนอนตีดากอยู่บ้านละลูก
ไม่นอนตีดากได้ทีเดียว
ขอบคุณค่ะ
หานอนตีดากตีก้น
ขอบคุณค่ะยินนัตกาเนี่ยพ่อเฒ่ามาใจปั๊มกักแต่สัว
โอ้ยเฮ็ดใส่ใจคนซื่อๆนี่นะ
เฮ็ดใส่ใจมีแต้มคักๆแต่เจ้านั่น
โอ้ย
บุญนี่
บ่แม่นแต่แม่ใหญ่เตรียมแล้วซุคนแล้วอยู่ในนี่เบิ่งอาการล่ะเออ
บ่ หัวพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะหนูนุ่ยสึกใจอยู่เมืองเลยมีอีกบ่สวนหยังสิซื้อไว้ลูกเขย ลูกเขยบอกจะซื้ออะไรแต่สวนให้ผมพ่อหนูรถนั่นถือใจบ่ปากบ่เว้าถือใจ
ว่าน่ะถูกใจส่งของขวัญทันทีลูกน้องโพดหลาย
นั่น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  คือว่าดีแท้ปลูกไว้ให้พร้อมว่าซั่นเจ้าว่า
โพดหลายลูกน้อง
มาซื้อให้แหน่พ่อตุ้มอยู่บ้านผือซั่น
เออ
เอาบ่แพงบ่แพงบ่
โอ้ย
แพงบ่น้องอย่างนั้น
น้องใบ
น้องใบ
อินเตอร์
น้องใบอินเตอร์ ว่ามาดูเท่าไหร่
โอ้ยเพิ่นก็สิเว้า
สิซื้อ ไว้ลูกเขยไปเฝ้าสวนทุเรียนพะนะน้อง
เอาง่ายๆเด้อพ่อตุ้มสิซื้อได้แค่6หลัก จะบ่ซื้อถึง7หลัก ที่ดินเปล่า
ถูกใจจ้าพุ่นแหละสาวรถ พ่อเฒ่าสายเปย์เนาะว่าซั่น
สิซื้อที่ดินเปล่า6หลัก
คักอยู่ เอาสวนยางบ่แม่ว่าซั่น
แต่บ่รู้
เบิ่งเลยบ่ ลูกเขยสิกรีดยางเป็นบ่ล่ะ
โอ้ยมันแอวยาวมันสิเจ็บแอว
อะไรก็พูดใหม่ว่าซั่น จังได๋ลูกสิไปตะเวนนั่นเบิ่งไหว โชเคสไม่อุ้มอยู่โอเคไม่ดีใจ อ๋อมันอันนี้มันเป็นโชเคส
บ่รับเด้คันโทรไป
ที่บ้านมีสวนลำไยกำลังติดลูกค่ะแม่ อยู่ใส่อยู่นครสวรรค์บ่หรืออยู่ใส่ค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพื้นที่ทั้งอุดรกะปลูกพืชได้ดีเพราะว่าดินค่อนข้างดีแล้วก็ฝนตกต้องตามฤดูกาลให้บอกเลยว่าตกต้องตามฤดูกาลมากๆตั้งแต่มาอยู่อุดรไม่เคยผิดหวังเลย
อยากเก่งหลา
นครสวรรค์ค่ะปลูกมาหลายปีแล้วแม่นบ่ค่ะ
ใช้ลูกอีหลาเด้อลูกอีหลาเด้อ
ฝนดีอยู่เนี่ยนะคะนครสวรรค์ฝนดีไหม
ใช้ลูกอีหลาเด้อ เออ
มีแต่แนวอยากเฮ็ดพี่น้องอยากเฮ็ดไว้ลูกให้เต้าพี่น้อง
ใช้
แต่ว่าตุ่มเราอยากสรรหาไปยังสละที่ดินไว้ในอุดรอ้อมเบิดแล้วค่ะ
ใช้ลูกหลาอยู่ไส
ยกเว้นฟังทั้งน้ำสมกับบ้านผือยังบ่ทันได้มี คอยไป พระยุกีไปล่ำน้ำพุ่นไปแสดงน้ำพุ่นก็ไปเห็นอยู่ก็มักน้ำอยู่เด้แต่ว่าต้องมีคนไปดูแล บ่นั่นดอก ข่อยกลุ่มเป้าหมายคือข่อยเศร้าอยากซื้อที่ข้างนอกแล้วพ่อ ข่อยสิซื้อในเมืองเจ้าหาในเมืองข่อยในเมืองอุดร
ได้
หมองสิเจริญขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ลูกเขยข่อยก็อยู่ในอุดรในเมืองเจ้าสิไล่เขาออกไปอยู่บ้านนอกก็บ่ได้ ลูกสาวก็อยู่กูแก้วเขาอยากเข้าไปอยู่ในเมืองหากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเดินห้างดีๆหาหม่องเที่ยวหม่องกินหม่องนอนแม่นี่ส่งเขาไปทุกข์ไปยากคอนเซปต์ข่อยคือบ่ให้ลูกเขยลูกสาวไปยากอยู่น้ำหัวไทน้ำสวน ข่อยสิซื้อที่ในเมืองให้เขานอนตื่นขึ้นหาหม่องกินข้าวแซ่บๆหาหม่องย่างห้างม่วนๆหาเงินไว้ให้เขาหลายๆ เนาะ ให้เขาได้ย่างม่วนๆพาลูกพาเต้าเขาเที่ยวนั่น อยู่แต่ในเมืองหั่นเป็นเจ๊กเป็นหยังไปอยู่หั่นเจ้าคือบ่คิดจังซี่นะตุ่ม เจ้าคือพักเขาเข้าหัวเขาสวนไปแท้
ฮะ โอ้ยมันชีวิตจริงคนเฮาเกิดมานำ
บ่เด้อหาไว้นั่นล่ะข่อยสิเขาสำบายอยู่ในเมืองบ่ได้ดอกข่อยลำบากมาหลายแล้วข่อยไปลูกข่อยลำบากดอก
มันอัตคัด มันอัตคัดมันวุ่นวาย
เฮ้อ ข่อยสิลูกข่อยตื่นขึ้นมาอยากกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆขี่เจิดไปอยากกินแหนมเนืองเด้ว่าไปซื้อแหนมเนืองโอ้ยอยากกินอัน
เจ้ามา
ข้าวร้านนั้นนี่อยากกินข้าวต้มรอบเด็กเด้ว่าก็ออกไปกินได้โอ้ยพากันมานั่งชิวเท่าไว้เฮาสองคนสิเขามาอยากคือเฮาเอียง
บ่เอาจังซี่เอาจังซี่
เจ้าคือสุดยอดแท้แม่อุ้มเนี่ยมีแต่คนเอาความคิดไป
ข่อยไปอยู่ทงอยู่ทาเจ้าไปอยู่ในเมือง
ข่อยบ่ไปอยู่น้ำเขาข่อยสิซื้อไว้ให้เขา
เอาล่ะ
ให้เขาอยู่ในเมืองข่อยสิอยู่เจ้าก็อยู่น้ำข่อยแต่มึงไปอยู่ทงอยู่ทางได้อ้วน
เจ้าอยู่นำข่อยข่อยอยู่ทง
สุดยอดแม่ยายเลยค่ะนั่นล่ะข่อยสิเขาเป็นทุกข์ไปยากยังก็ยากมาแล้วข่อยไม่ลูกไปทุกข์ไปยากดอกตื่นขึ้นมาให้เขาพาลูกเขาไปย่างห่างให้ลูกเขาไปโรงเรียนดีๆให้ลูกเขาไปโรงเรียน
ว่าอย่าพาดพิงแบบนั้นอย่า
อีหลี
เว้าบ่เป็นอย่าเว้า อยู่ซื่อ
อีหยัง
เออเชื่อข่อยนี่ข่อยสิบอกเดี๋ยวข่อยสิขยายให้ดอก
สุดยอดอีหลีแม่อุ้มแม่นค่ะแม่กุ้ง
เออบ่ไปซ้ำนั่นพอ
พ่อใหญ่ตุ่มแล้วเขาตะปาตะเมียง เสื้อนค่ะไปหาเอาเมียหน่อยรวด
ห่วยบ่เอาเด้อเมียน้อยอะ
แม่ยายแห่งชาติเห็นบ่ความคิดข่อยดีกว่ามันบ่
เมียเด็กน้อยข่อยบ่เอาข่อยเอาเมียผู้เฒ่าแล้วเมียอะไรผู้นั้น
พา คนที่พาคนไปหาทุกข์หายาก
นะ
ที่พาแต่เขาไปทุกข์ไปยาก สิไปหาซื้อสวนให้เขาไปปีนผู้ปีนผาอยู่บนโอ้ เศร้าข่อยซื้อในเมืองนั่นล่ะอยากกินหยังไปกินเลยลูก อยากย่างห่างไปย่างค่ะอยากเที่ยวก็เที่ยวค่ะ ยังมีลูกไส้จากคน บ่แม่ อยากได้ลูกเขยใหญ่อยู่ค่ะ อันนี้ก็คือกันเห็นบ่พี่ไปหมอนอยากอยู่กรุงเทพอ่ะเลยลูกอยู่ในเมืองชีวิตศรีวิไลนี่แหละ สองคนนั้นอยากอยู่อุดรบ่เท่าไปอ่ะไปอยู่ในเมืองค่ะ เขาสิหาไว้เขาอีเลียนน่ะ ไผอยู่ได้ก็คืออยู่ล่ะอยู่น้ำกันได้ก็ได้อยู่ล่ะ อยากมาบ้านหลังพี่ก็มาอยากอยู่ในเมืองก็อยู่ เลิศบ่ ตบมือนะจิ้มมาจิ้มมาจิ้มมาฝันบ่เกินจริงค่ะเพราะว่าแม่อุ้มสิเฮ็ดสิสร้างไว้ให้แล้ว ฝันไม่เกินจริงแต่อย่าทะเลาะกันบ่อยแค่นั้นพอมาค่ะจิ้มมาตะกร้าที่1กาแฟ2กระสอบ290มาร์คทองคำ490เปิดตัวด้วยพารา original เขาเรียกขอเรียกว่าออรินจิพารา เพราะว่ายังไม่ได้จัดโปรนะคะแต่ว่าเปิดแค่นี้ได้10ครั้งก็โอเคแล้วมาร์กระดับนี้ไปมาร์กดูก่อนว่าเป็นยังไงประทับใจยังไงผู้ใดได้แล้วรีวิวนะเด้อมืออื่นเด้อ
จ๋า
ความคิดเลิศบ่ตะกร้าที่3สบู่อุ้มรักนะคะสบู่ก็ใช้ดีใครที่ใช้อยู่รีวิวด้วยนะคะเลิศเนาะหนุ่ยเนาะ แม่3กระสอบหายตะโดดเลี้ยวว่าท่านได้ขึ้นพ่อทักหาพี่จีให้นะเด้อว่า3กระสอบไปได้สิได้
อ่า
เฮ็ดให้แน่ อีหลีขอไปแล้วไปซื้อดอกในเมืองแมนแม่ไม่ไปซื้อดอกทางอื่นเพราะอย่างว่าตีมันยาก ตอมมาใส่กันเขาอยู่ในเมืองนั่นท่านเขาอยากอยู่แล้วก็มีอยู่กรุงเทพนี่ไงเขาได้อยู่นี่ เขาอยากไปอยากมาเมืองใหญ่มันมีแค่นี้ จะเลือกอยู่อุดรหรือจะเลือกอยู่กรุงเทพก็อยู่ไป เสาร์อาทิตย์พาลูกไปยามย่าย ตาบ้านสวนแหละเนาะก็แม่นประมาณนั้นล่ะเท่าเข้าไปก็เป็นจังสั้นคันเขาอยู่น้ำกันได้มันก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่เขาสร้างครอบครัวเขาแม่นบ่ บ่เกิน5 ปี 10 ปีดอกนะหมู่เจ้าได้ฮู้แท้ได้ฮู้ข่าวแท้ มันบ่โดนได้5 ปี 10 ปีเนี่ย คันมันบ่เลิกกันก่อนน่ะข้อยก็เบิ่งอยู่ว่าคันมันมักมันฮักกันจังซี่มันก็บ่เป็นตาเลิกกันดอกถ้าซอยกันพากันอดสมอดซาสร้างไปอย่าเพื่อยกเว้นสิเบื่อสินายกันเท่านั้นล่ะมีเท่านั้นมีสองอย่างเลิกก็อยู่ตัว ตอนนี้ก็พากันหาเงิน อยู่กับทมเนี่ยแม่กลับไปอยู่กูเกียวแล้วแต่เขามองได้เขาสะดวกสบายก็แล้วแต่เขาแล้ว แม่นบ่ล่ะ แล้วแต่ลูกบ่ให้บ้านในอุดรก็ต้องมีเพราะเราพื้นเพเป็นคนอุดรไง เขาก็เป็นคนอุดรนี่ลูกเขยนะลูกสาวก็ไปเพิ่งบารมีปู่ประจักษ์นะคอยก็ไปเป็นสะใภ้เพิ่น คอยก็ไปเพิ่งบุญบารมีอยู่จังหวัดอุดรธานีเด้ หาอยู่หากินขึ้น ย้อนไปอยู่พุ่นคือกันเด้พี่น้อง
มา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 เฮ็ดหยังอ่ะอยู่นี่
อีหยังนั่นน่ะ
นี่หยังลูก
เป็นหยัง
นี่ลาพวดหยัง
จักเลยที่ถือลูก
ลูกมันอยู่ไสเนี่ย
จัก
เดี๋ยวลูกอยู่ไสลูกมึงลูก
บ่เลยนะแม่มีพี่ๆแม่ๆโอบอุ้มแม่นเขาก็โอบอุ้มมาลูกเยอะกันแต่สุดความสามารถละว่าแต่อย่าเบื่ออย่านายกันแต่อย่าพิษไล่กันดูไร สำหรับละจิ้มมาค่ะจิ้มมาจิ้มมาขอบคุณนะคะขอบคุณตะกร้านะคะจิ้มมาได้เลยมิมปักหมุดให้แล้ว ประมาณ3 ทุ่มเดี๋ยวมิมจะลงไลฟ์ไปหาน้ำทาพักผ่อนมื้อมิมจะไปธุระนะคะมีธุระ บ้านหลังใหญ่ทำไว้จะมีใครอยู่กับข่อยนี่เด้ กับเขาอยู่นั่นล่ะว่าเพื่อนนั้นเขาอยากมีอีกหลังอยู่ในอุดรท่านมีที่อีกจะให้เอาในเมืองพูดถึงให้เขาได้โอ้มื้อนี้นอนในเมืองเด้อ บ่กลับบ้านเด้อมื้อนี้นอนพี่เด้อให้มีหลายๆหม่องให้ดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยากกลับไปนอนกูแก้วเด้อมื้อนี้อยากนอนในเมืองเด้อแม่ แต่สิก็ได้แต่บ้านหลักของเราคืออยู่ที่นั่นนะคะ เมื่อใดเขาอยากเข้าเมืองเขารอเข้าเมืองนอนในเมืองเด้อ
เจ้าน่ะไปนอนน้ำเขาน่ะ
หากินได้สัก ไปอย่างน้ำเขาไปใส่หาสแต็กอย่างน้ำเขา
เลี้ยงหลาน
เวหลานก็อยู่น้ำข่อยไปด้วยว่าให้ไปแล้ว พี่พีมีพี่น้องกี่คนคะมี1 คนหรือเปล่าที่อยู่เมืองนอกอะ ผู้หญิงอะ30บ่พี่เขา30 31นี่ หาหยุมกันนะท่านบ่ได้ดอกหลานข่อยก็อยู่น้ำข่อยนี่ตัวสิไปอยู่น้ำพ่อน้ำแม่มาเอียง
อ๋อ เป็นบ้า
หลานคนใดก็ต้องอยู่น้ำข่อยตัว
เป็นบ้ายัง
แต่มีหลานเป็นหมาข่อยก็ยังไม่อยากหนีละบ้านแล้ว
นี่นี่เป็นบ้าเลี้ยงหมาอยู่เนี่ยเจ้า
ผู้ใดสิเลี้ยงให้เขา
ไปสิเลี้ยงหมาอยู่นี่เจ้าไปเลี้ยงเล็กน้อย
เขาสิยากเขาสิได้หอบอุญญาเนาะมา ข่อยนี่แหละผู้สิเลี้ยง มีมาโลดพี่หมอนมีมาเลยข่อยก็สิเลี้ยง <laughs> ปานนั้นว่าเจ้าของมาเลยข่อยเริ่มรู้แล้วว่าข่อยอยากเลี้ยงแล้ว ขนาดลูกยุมีข่อยก็บ่อยากหนีแล้ว เริ่มขนาดมีหลานเป็นหมายังไม่อยากหนีเฮียนพี่น้องขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าด้วยนะคะอย่าเฝ้าอยู่กันยังบ่ได้แต่งมาเลยพูดละ ลูกไผกับยาลูกพี่หมอนกับยาข่อยก็สิเลี้ยง แม่นไหม หลานเขาต้องเลี้ยง เสียไปน้ำเขาเฮ็ดหยังมา <laughs> เห็นอนาคตเลยใช่ไหมว่าจะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เขา แต่ญาติเขามาเลี้ยงกันบ้านแล้วก็ห้องกันให้ลูกเขาประสาทเดียกตาย มากะจิ้มมาจิ้มมา เขาสิคิดน้ำลูกเขาที่แมวนะ <laughs> คนนี้เรียกแม่ ยายแม่ยาบ้านพี่อยู่เนี่ยอึดอยากเลี้ยงกันเขาไปยังเอาไปห้อนกันเขาไปยังกันเขาได้อะ5 ปีทั้งหนานะ คอยบอกแล้ว5 ปีทั้งหนายังคอยเอาเด้อคอยเตียงคอยเอา สั่งแล้วค่ะขอบคุณนะคะพี่รัฐขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ จิ้มได้เลยนะคะ อีกสัก5 ปีก็พอดีด้วยอายุกี่25 24ของพี่ลูกๆใช้เลี้ยงตั้งแต่เกิดตอนนี้10 ปีแล้วเอ็นดูเอ็นดู นี่ก็ชอบเลี้ยงนะคะ แม่อย่าด่าลูกผมหน้าเลย คนแบบนี้แหละสิฮักลูกคักเนาะ คาสโนวาตัวพ่อนี่นะ จะฮักลูกคัก แม่นเขาคาสโนวาบ่คาสโนวาตัวพ่อ ในลูกผู้หญิงเด้อมันยังอีคัก น้องเรียนจบแต่งเลยค่ะ แล้วแต่วาสนาค่ะ แล้วแต่วาสนาลีบอกว่าได้เฮากับมโนเว้าหยอกกันซื่อเด้อมาเว้าโน้หัวม่วนอย่าเป็นจริงเป็นจัง คือสิเป็นตาเบิ่งเนาะแม่ตาย น้อยๆอีอีเอ๋ย ตาคือบ่คือแม่ที่บัดใดแม่นไปเฮ็ดหน้าพ่อไปเฮ็ดตาแม่ไปเฮ็ดพ่อแม่ไปเฮ็ดหน้าใหม่เบิดลูกออกมาเอ้า มันก็เป็นลายนี่ว่าติลืมหน้าเก่าเจ้าของ <laughs> มีโครงการที่พากันไปเฮ็ดหน้าเฮ็ดหนึ่ง อีแม่ก็สิทั้งดังทั้งหน้าทั้งตาบ่พ่อก็สิทั้งดังทั้งตาบ่ว่า รอผิดปกติสวยผิดปกติลูกออกมาบัดเอาก็เป็นจังซี่ว่าติ ลูกข้างบ้านนะตามันก็ตีบตาเฮาคือบ่ตีบนะลืมข้าวเจ้าของไปกรีดตามา <laughs> มาค่ะเว้านัวหัวม่วนได้ออย่าถืออย่าซ่าเด้อ จิ้มมาค่ะจิ้มมา เนี่ยอ๋อกาแฟตอนนี้ขึ้นที่ตะกร้าฮอต เปล่าเขามีอะไรหรือกาแฟ2กระสอบ ตะกร้า2กระสอบก็290ยังเป็นโปรเดิมอยู่นะคะ มีปลายทางเหมือนเดิมเด้อ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยว3 ทุ่มจะลงไลฟ์ระยะนานแล้วเป็นเวลายาวนานมากตั้งแต่ทำกับข้าวจนป่านนี้ ปักตะกร้าให้แล้วขอบพระคุณมากๆนะคะ น้ำมาให้ลูกไปคือ เขาปิดน้ำเฟสฝั่งทางนั้น เฟสเดียวกันตึกเดียวกันชั้นเดียวกันนี่แหละอยู่คนละฝั่งไม่รู้ว่าห้องไหนเขาปิดผิดห้องเขาก็ว่าขอขึ้นใจการน้ำแล้วเขาปิดผิดห้องเขาปิดน้ำเขาดับน้ำผิดห้อง เห็นปะกล้ามเนี่ยแขนขึ้นเห็นปะ ไม่ใส่ปกติแล้วตัวนี้มันจะย้อยลงนะถ้าสมมุติว่าไม่ใช่กาแฟแล้วขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าเพิ่มด้วยนะคะ เห็นปะ เป็นกล้ามเนื้อที่เรานั่งกิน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 น่ะไม่ได้กินแป้ง กินน้ำตาลก็จากผลไม้กิน เนี่ยก็จะมีจากมีดื่มบ้าง ตอนเช้ามาก็ดื่มแค่ขวดเดียวนะน้ำองุ่นขวดน้อยๆ
เป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยนะคะ happy ending กันทั้งสองฝ่ายค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีๆจากไลฟ์ต่อๆของแม่อุ้มค่ะ กาแฟอุ้มรักนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ